สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูงาน เปลี่ยนตัวขับเคลื่อนตัว robot ebo se นะครับผม อันนี้จะเป็น robot นะครับ เป็นรุ่น เอส อี นะครับ จะมี ล้อมาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องการ ปรับให้ตัวระบบขับเคลื่อนใหญ่กว่าเดิมนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัว ชุด kit robot นะครับ จะเป็นตัวมอเตอร์ ทั้งสี่ตัวนะครับผม แล้วก็อันนี้เราจะใช้ชุดขับเคลื่อนจากตัวหุ่นยนต์นะครับ ต่อลงมาที่ตัว robot สี่ล้อตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวอันนี้จะเป็นตัวแอปนะครับที่เราใช้กับตัวหุ่นยนต์อยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้เราจะเราจะมา test นะครับ ใช้กับตัวนี้กันนะครับผม โอเคอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราทดสอบอ่า เดินหน้าถอยหลังก่อนนะครับผมอ่ะ เดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยว ทดสอบ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ดูนะครับผม โอเค สังเกตนะครับ เราจะเลี้ยวไปทางซ้ายเลี้ยวขวานะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวนี้เลี้ยวขวานะครับ อันนี้เลี้ยวซ้ายนะครับ อ่า เป็นประมาณนี้นะครับ